สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับใครนะคะที่รอแนวทางเนาะจะเป็นเลขวงในนะคะ ตอนนี้นะจะเป็นเลขวงในล็อกนะคะ ชุดบนชุดสามตัวนะคะ ชุดบนอ่ะแล้วใครนะคะที่ถามถึงของแอดจิ้มพารวยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่าแนวทางในวันนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับนะคะหลายท่านถามมาว่าจะสั่งซื้อมะขามได้ทางไหนนะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ หกห้าแปดสามเจ็ดห้าแปดหนึ่งสองนะคะศูนย์หกห้าแปดสามเจ็ดห้าแปดหนึ่งสองอันนี้แอดไลน์มาเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็ ถ้าถ้าเพิ่มปุ๊บอ่ะเดี๋ยวไลน์จะเด้งขึ้นเลยนะคะอ่ะมาดูนะคะมะขามนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีชมพูท้องปิงหวานฉ่ำนะคะ อาจจะมีหมูติดไปบ้างนะคะ แต่ก็จะเป็นสุก อ่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นสุกนะคะ ถ้าติดหมูไปบ้างก็ จะเป็นแบบว่าหมูกึ่งแล้วนะคะ คือหลังหลังแดงท้องท้องเหลืองนะ ไม่เขียวนะ ท้องเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นหมูกึ่ง แต่ถ้าสุกนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสุกสีชมพูท้องปิ่งนะ หวานนะคะ รอบนี้หวานฉ่ำนะคะ ส่วนอ่ะบอกก่อนนะคะ โลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนี้ว่างอยู่สิบกิโล ว่างสิบกิโลใครใครอยากได้นะคะ ทักมา อันนี้ดูระยะไกล อันนี้ดูระยะใกล้นะคะอ่ะ เดี๋ยวจ๋าจะแกะให้ดูด้วยนะคะ โอเคไม่ได้ เพราะว่าอ่าเทปเอาเทปแปะนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ไอไอไอลูกดึงอ่ะมันหาย ลูกดึงที่ร้านค้ามันหายจ๋าก็เลยเออเอาแบบเทปแปะมา อ่ะอันนี้จะเป็นหมูนะคะ เหลืออยู่แค่สองโล หมูนะคะ อันนี้จะเป็นหมู หมู อ่าเขาเรียกอะไรนะท้องท้องเหลืองนะคะ หลังบางบางฝักก็จะแดงนะ จะแดงแบบอมแดงอ่ะอ่าแล้วก็จะเขียวนะคะ กับอ่าแดงเหลืองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหมูว่างอยู่สองโลโลละร้อยห้าสิบ สุกนะคะจะว่างอยู่สิบโลนะคะ ตอนนี้นะ ตัดนะคะตัด ตัดจากสวนก็ส่งเลยนะคะ จะไม่เอามาค้างไว้เนาะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจแอดไลน์มาที่ศูนย์หกห้าแปดสามเจ็ดห้าแปดหนึ่งสองนะคะอ่ะ อันนี้นะคะ หมูกับสุกนะ ลักษณะการแพ็คจะต่างกันนะคะ หมูจะแพ็คแบบแถวเดียวเลยนะคะ ถ้าสุกนะคะจะแบบขึ้นขึ้นขึ้นแบบเป็นจอมด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ แนวทางเป็นเลขล็อกวงในนะคะ จะเป็นแนวทางทั้งหมดที่เอามาฝากในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ หรือว่าติดตามเจ้าไหนก็ลองลุ้นกันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันก่อนนะคะ
ค่ะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ใครที่รอนะคะอ่าชุดนี้วิ่งแปดล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแปด เจ็ด แปด เก้าอ่าอันนี้ก็ต้องลองลุ้นนะคะที่รอถ้าเลขมาวิ่งนะคะจะมีสองชุดนะคะ มาวิ่งวิ่งบนสามมาแน่นะคะอ่ะชุดนี้วิ่งสามอีกหนึ่งชุดวิ่งหนึ่งนะคะหนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ สามถ้ามาหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ดอ่าอันนี้นะคะมาห้ามาเก้ามาสามมาหนึ่งนะ ต่อมานะคะเลขคนในนะคะอ่าเลขคนในจัดให้สี่หกแปด หกสี่เจ็ด ห้าเจ็ดหกนะคะสองตัวเจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสี่แล้วก็หกแปดเลขต่างถิ่นนะคะอ่าวิ่งสองใครที่ชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูเนาะอ่าต่อมานะคะ อ่างวดนี้นะคะมันจะมีเลขตรงนะคะวันครูแห่งชาติครบรอบหกสิบห้าปีระวังอั้นนะคะอ่าหนึ่งหกกับหกห้าอ่าอันนี้นะคะจะเป็นเลขที่ค่อนข้างน่าระวังนะคะเพราะว่าหกห้านี่ก็โอ้เลขสวยเลยหนึ่งหกก็ทุกปีเลยนะคะ ระวังนะคะเลขเบิ้ลด้วยนะงวดนี้นะคะแอดหนุ่มสกลนะคะงวดนี้ห้าห้าเจ็ดเจ็ดสองสองเก้าเก้าอ่าแนวทางนี้ก็อย่าลืมนะคะถ้าเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลให้จัดสี่ชุดนี้อ่าถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะสำหรับเลขปู่เมืองมหานะคะบนวันนี้จะเป็นสามกับสอง หกกับเก้านะคะวิ่งหกกับเก้าอ่าจับคู่บนนะคะจะเน้นที่สามเก้าถ้าชุดสามตัวจะเน้นที่ศูนย์สามเก้าชุดเต็มก็จัดนะคะ อ่ะถ้านะคะชุดนี้นะคะจะตัดนะคะจับคู่ล่างล่างนะคะสามกับห้านะศูนย์กับเจ็ดเน้นวิ่งศูนย์ถ้าจับคู่ล่างนะคะจะเน้นห้าศูนย์เลขห้ามแตะเลยหนึ่งสี่แปดนะคะ อ่าสำหรับนาอ้วนนะคะอันนี้ชุดของนาอ้วนถ้าชุดนาอ้วนจะเน้นที่หกสี่ หกสาม เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสี่เนาะชุดสามตัวจะเน้นที่ แปดหกสี่แล้วก็สองเจ็ดสี่อันนี้ชุดเต็มนะคะชุดเต็มจะเน้นหนักๆที่แปดหกสี่ สองเจ็ดสี่นะเน้นรองจะเป็นสองเจ็ดห้าแล้วก็แปดหกสามถ้าเต็มทั้งหมดเลยแปดหางนะคะแปดชุดนะอ้วนนะคะลองลุ้นดูเนาะว่าบางทีชุดเน้นอาจจะไม่ออกจะออกชุดรองก็ได้นะคะ อ่ะถ้าอันนี้นะคะตัดมาทั้งหมดทั้งชุดสองตัวสามตัวนะคะแปดหกสี่กับสองเจ็ดสี่นะคะแล้วก็หกสี่ เจ็ดสี่ สี่หก สี่เจ็ด สองตัวสองหางนะคะเป็นคู่โต๊ดเนาะแล้วก็สามตัวนะคะจะเป็นสองหางเช่นกัน อ่าต่อมานะคะสำหรับ อ่า อาจารย์ดอยคอกช้างนะคะจอยคอกช้างเนาะอาจจะอ่านผิดขออภัยด้วยนะเจ็ดเจ็ดหกนะคะสามสองสี่ เก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแปดนะคะสองตัวเจ็ดหก สองสี่ ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด สำหรับนะคะใครที่ตามนะชุดของเจ๊ฟองเบียร์นะคะงวดนี้ฟันหกนะ ฟันหกชุดสองตัวจะจัดที่เจ็ดสองกับเจ็ดหกนะคะเม็ดเดียวหกสอง เจ็ดหกสองอ่าทั้งชุดสามตัวสองตัวเลยลองลุ้นนะคะ ถ้าของแอดปัญญางวดนี้นะคะจะเด่นเจ็ดนะ ล่างนะคะจะเป็นสามเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดถ้าเป็นรองเก้านะคะจะบนนะคะบนเก้าสอง สี่เก้าแล้วก็แปดห้าหกหางเช่นเดิมนะคะของแอดปัญญา หลายท่านถามมานะคะให้งวดสุดท้ายนะบนสามเจ็ดหนึ่งนะคะล่างเก้าแปดนะคะขอให้ถูกให้รวยกัน แต่นะคะว่า ชุดนี้ที่หลายท่านถามมาว่าเลขนะคะ วงในมายังงวดนี้นะคะวงในงวดนี้สามตัวล็อกบนนะคะออกแน่นอนนะคะสี่ สาม หนึ่ง หกกลับเอาไปเล่น ถูกแล้วอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะเรามาดูกันต่อเลยนะคะใครที่สนใจมะขามมาดูนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะหลังจากที่ดูแนวทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะถูกใจหลายๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศเนาะอ่าไม่ว่านะคะไม่ว่าจะแบบเป็น เอฟ ซี ที่อ่าเป็นลูกค้านะคะหรือว่าจะเป็น เอฟ ซี ติดตามหวยนะคะก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยแต่ว่า เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยจ๋าก็อยากเจอนะ เมื่อกี้นะคะปีใหม่เนาะ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำหนาวเนาะก็เสียดายเสียดายเจอนะคะเสียดายเจอก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้านะคะ ยังไงนะคะเจอข้างทางอะไรก็ทักได้นะเพราะว่าจ๋าก็ไม่รู้ว่า มีบางท่านที่รู้จักจ๋าหรือเปล่านะอ่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมมะขามนะมีสุกกับหมูนะตอนนี้ว่างแค่นี้นะคะว่างสุกว่างสิบนะคะหมูว่างสองนะอ่ะถ้าใครต้องการนะคะรีบทักมานะถ้าหมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยแต่ว่าทางสวนจะต้องรอทำเขาเรียกอะไรนะลงนาก่อนอะแล้วถึงจะขึ้นอีกรอบคือ ต้องรอสวนอย่างเดียวนะคะแล้วสวนเขาขึ้นเองนะคะขึ้นเองคือมันจะแบบว่าถ้าถ้าจ้างคนขึ้นอ่ะเขาจะทำให้มะขามมันออกเปรี้ยวนะคือมันจะเขย่าต้นแล้วมะขามจะเปรี้ยวอ่าดังนั้นนะสวนจะขึ้นเองดังนั้นจะมีแบบจะ แต่ละรอบอ่ะจะมีจำนวนจำกัดแค่นั้นนะคะมะขาม ส่วนสีทองนะคะหลายท่านถามมาว่าจะมีช่วงไหนสีทองจะมีอ่าไม่กลางเดือนกุมภาก็ปลายเดือนกุมภานะคะต้องรอหน่อยเนาะอ่าแต่ถ้าสีชมพูทองปิงเนี้ย หวานฉ่ำนะคะอาจจะติดหมูไปบ้างนะคะอาจจะติดหมูไปบ้างก็ กินอร่อยอ่ะเออไม่เปรี้ยวอ่ะบอกตรงๆหมูก็ยังไม่เปรี้ยวนะคะอ่ะวันนี้นะคะจ๋าก็ขอให้เพื่อนๆนะคะเฮงๆรวยๆถูกหวยในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะคะต้อนรับปีใหม่เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ